เป็นภรรยาที่ผมคิดว่าผมคงหาไม่ได้ในชาตินี้
อาจารย์เป็นคนที่มีคุณลักษณะพิเศษ
คนเราถ้าอยู่ด้วยกันแล้วไม่ทะเลาะกันเลยเนี่ยไม่จะไม่จะไม่มีทาง ได้รู้จักกัน
เวลาคนหนึ่งแรงมาอีกคนหนึ่งคงต้องเบาลง
เป็นผู้หญิงคนเดียวคนแรกของผมในในชีวิตผม
และคนสุดท้าย
และคนสุดท้าย
<laughs>
ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีนะฮะที่เขาที่เขาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากเป็นแม่ที่ดีของลูกมาก
อาจารย์เป็นคนตรงไปตรงมา อาจารย์เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคนอาจารย์ไม่เคยคิดถึงแต่ตัวเองนะคะอะไรที่ทำเพื่อเพื่อนฝูงได้ญาติพี่น้องได้หรือคนใกล้ชิดได้อาจารย์จะทำ
นิสัยจะคล้ายคลึงกันคือปากกับใจตรงกันมีอะไรไม่ชอบก็พูดกันตรงๆไปเลย เขาเป็นคนเป็นคนเนียบนะฮะเป็นคนเป็นคนเจ้าระเบียบบังเอิญผมก็เป็นคนชอบอะไรอะไรเนียบๆด้วย คนเราถ้าอยู่ด้วยกันแล้วไม่ทะเลาะกันเลยเนี่ยไม่จะไม่จะไม่มีทาง อาได้รู้จักกัน
ต้องยอมกันถ้อยทีถ้อยอาศัย ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่ที่อาจารย์ชอบแล้วตัวธิดาจะชอบไม่ใช่บางอย่างเราก็ไม่ชอบแต่เราก็ต้องชอบตามเขา
เขาก็เป็นคนใจร้อนผมก็เป็นคนใจร้อนบางทีพอเราขึ้นเสียงมาบ้างเถียงกันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเขาก็
เราก็เถียงเราก็ขึ้นเสียงบ้าง
ขึ้นเสียงผมบอกพี่ใจเย็นๆนะเดี๋ยวขึ้นเสียงไปต่างฝ่ายต่างขึ้นเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นการทะเลาะกันไปเลยเถิดนะเขาก็จะเงียบลงอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นคือคือผมว่าคนเรามาอยู่กันมานานเนี่ยต้องให้อภัยกันแล้วก็ต้องรู้จิตรู้ใจกันว่าไอ้ที่พูดไปบางทีคนเราก็โกรธกันก็มักจะพูดในสิ่งที่เราพูดให้เขาเจ็บใจเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ส่วนลึกหัวใจแล้วเนี่ยผมว่าไม่มีอะไรต่อกัน ถ้าเป็นเรื่องที่ต้องเกี่ยวกับสังคมภายนอกหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยผมมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าผมน่าจะน่าจะรู้ดีกว่าเขาเพราะได้ออกไปท่องยุทธจักรมาเยอะเจอคนมาเยอะเนี่ยนะฮะก็ก็ก็จะเป็นคนตัดสินใจในเรื่องอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นเรื่องภายในบ้านเป็นเรื่องของลูกของเต้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมก็เป็นคนดูแลจัดการหมดทุกอย่าง พอถึงเดือนที่วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดผมมีหน้าที่เอาเงินเดือนมาให้เขาแล้วเขาก็ไปจัดการเขาเองผมก็จะมีส่วนของผมคือชีวิตผมกับผมกับธิดาเนี่ยจะเป็นชีวิตที่อ่าคือเราสนิทกันมากนะทุ่มเทกันมากแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย อะไรที่เป็นเรื่องของเขาผมก็จะไม่เข้าไปก้าวก่ายนะครับคือคือจะเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน คือเราจะเป็นครอบครัวที่ที่ชอบการสัมผัสกันนะฮะสัมผัสอันนี้ไม่ได้สัมผัสในเชิงในเชิง ทางเพศหรืออะไรเนี่ยนะครับเป็นเป็นการสัมผัสกันในเรื่องของเรียกว่าคือพอเราพอได้สัมผัสกันได้ก่อนทีเนี่ยมันคือมันได้
ได้รับความอบอุ่น
ได้รับความอบอุ่นได้รับการสัมผัสซึ่งซึ่งซึ่งเป็นการสัมผัสคือโอเครู้กันว่าว่าว่าเออ อบอุ่นนะ อ่าเรารักกันอย่างผมกับเขาเนี่ยบางทีเดินสวนกันบางทีก็ผมก็กอดเขาทีนึงก็หอมแก้มเขาบ้างบางทีเนี่ยนะฮะผมถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ที่ที่สำคัญ